อ๋อเอาขึ้นเอาขึ้นครับเดี๋ยวไว้ไว้ไว้ อุ้ยเนาะ เรากาดใช่ไหมนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ ตั้งบินโพดเนาะ โดยสบายดีปะ
สบายดี
โดยฟ้าโท ฟ้าครับ
บ่ได้ขุดบ่ เอาไปกินกินรถนี่
โอ้
กินให้น้ำกิน
อยู่พุ่นแล้วอ่ะอยู่อยู่พุ่น
บ่อยากให้ลูกเต้าเขาเจ้าปะกันเนาะเอ่อย้อนจากได้คนซะเฮาก็ได้เนาะ
บ่ใหญ่ปะกัน โอ้จะได้ได้
อืม
ฮึมอันนี้แล้วสิ
ก็เลยมากับมาเนาะมาช่วยกันเลี้ยงลูกคือผู้เป็นย่าก็ได้บ่ได้ตีบ่ได้ว่าลูกไผ่ได้เนาะ
เออ โอ้ก็ บ่ได้บ่ได้ว่านะดุจังไดเฮ็ดบ่ดุก็อยู่ข่อยข่อยบ่เว้าข่อยเฮ็ด
อืม
อืม
เองเนาะ
เนี่ยมาเนาะ
ข่อยก็เฮ็ดคือกันดำนาข่อยก็ดำบ่ได้ปะ
อืม
พื้นข่อยก็ไปซีนช่อยลูกไม้ลูกไผ่หันยานลูกไผ่หันเมื่อยนะ
อืม
โอ้ยเนาะแม่ย่า
อืม
เพิ่นจอยก็
เอ้ยเนาะ
อ่า
เอาโว้
อ่าโถเนาะเป็นไงบักละ เป็นแต่ได้มาอยู่บ่นี่ อู้ยพวกแน่เบาจิต เข้าน้องเราควมเบาจิต อ๋อเอาขึ้นเอาขึ้นครับเดี๋ยวไว้ไว้ไว้ อุ้ยเนาะ เรากาดใช่ไหมนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ ตั้งบินโพดเนาะ โดยสบายดีปะ
สบายดี
โดยฟ้าโท ฟ้าครับโอ้ยเนาะ เสลงเลงลงเลงแท้นี่ พอ พอจะบ่เฮ็ดนี่ ฮะ หรือว่าเจ้าบ่ ฮะ พอเฮ็ดโอ้เนาะบ่ได้พังเอาฮุบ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 เอา เอาออกชาตัวนี้มันสิเดิงนะ เจ้าจะป้าชนี่บ่มา โอ้เฉพาะแล้วสันเดิง คอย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 ฮุบเอาแล้วก็ล้างน้ำไหม แงะได้ เออ อ่าเนาะ เพิ่ม บ่เอาเคาะคักบันไดเด้ออย่ามันแงะเออตัวใดตัวหนึ่งเลยเก็บเอาฮุบไว้ให้ไกล เข้ามาแล้วควบมึงแน่นะ <laughs>
ว่าแท้ ฮะละสบายดี
สบายดี
เอ้า
ฮุบเอาเท่านี้ได้ไอ้วะนั่นสิแงะ เราตั้งไว้นี่ได้
ตั้งไว้เท่มินมินนี่
เออนี่กาดไม้นี่คือนี่เนาะ
โอ้ ยเนาะ
นี่กลัวกลัวเขียวคนเฒ่ากันวะ โอ้ยเนาะก็แม่นแล้ววะเอา
โอ้ยเนาะสบายดีสบายดี
สบายดีเนาะท่านี้ <laughs> อ่าเบิ้งข่อยสิเอาอันแนวจับมาให้เจ้า
เออหามาเบิ่งดูหั่น
คือว่าเห็นของน้องแววตาอยู่เจ้าเนาะ
โอ้ ล่ะ
อ่ะจอดรถลงมาบัด
ข้าว
มาแล่นมาบัดคือคือขับรถเนาะ
พอดิ
ไป
มือบ่ละ
น้องเลย
เมื่อน้ำเพน้ำน้ำแม่ไปน้ำแม่บ่
โอ้น้องเราเมื่อนำแม่บ่หรือว่าจังใดเนาะ
ไปผู้เดียว
เอาจังใดทางบ่าวต้าเองก็ อ่าขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิ
ให้น้อง
ดสู่คู่สู่คนพี่น้องเลยเนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อ กายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าตอนนี้ทางบ่าวต้าเองก็อยู่เฮือนพ่อฮ้างลูกห้าพี่น้องเนาะอ่า พ่อพ่อฮ้างลูกห้าแหละพี่น้องเนาะอ่าคนคือที่รู้จักอ่าไว้แน่กลัวมาเนี่ย
เมียกิน
เขาน้องแล้วควบพี่น้องพี่น้องโอ้ยเนาะลูกลงลง เบิ้งเบิ้งอันนี้ให้น้องไว้ตาก็
เขามีอยู่บ้านเนาะ
โอ้
มีกินบ้าน
ย ของไผ่ใช่นี่
เอออยู่ใช้ฉันโอ้ข่อยลืมอยู่หั่นเนาะ
คอยว่าจะเอาน้องไว้ตาให้มาของเจ้าเนาะ
เออข่อยตู้เมื่อแล้วใช่ป่ะ เออ ผมเป็นคนเอาไว้อยู่หั่นเนาะมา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 
บ่ โอ้ยเนาะ
พี่น้องเอ้ยเนาะโอเคโอเคพี่น้องเอ้ย
โอ้มั่งแล้วแหละเนาะ มั่งมั่งวานนี่บ่ อืม เอาบ่ได้เอาบ่ได้เอาน้ำใช่ไหมบ่ได้เอาหำนี่ ฮะ
พี่น้องเอ้ย
พี่ตั้งไว้ขึ้นรถพี่แล้วนน
ให้เอาน้ำใส่ด้วยหาหน่ะไหม
เออ
ให้มีน้ำบ่
เออปั๊บปั๊บเอาน้ำใส่ไม้ก่อน
ไปเดี๋ยวน้ำอยู่ใช้น้ำ
รถพอมาเป็นทีหนึ่งบัดบ่นี่นะ
เอาน้ำมา เอามาใส่เข่าไปมึงนี่ มาเข่า
น้ำจะว่าในไหนน้ำ
น้ำภาษาชาวบ้านเลย
เดอะบ่ เดอะบ่ ฮะ น้ำน้ำนอง
น้ำนองอยู่เช่น่ะ
ปาทุ ว่าเราจะเอาอยู่นองเลย
อยู่เช่น่ะ จังหวะเนี่ย
ญาติพูดอยู่บ่จิต
น้ำใส่เพิ่นน่ะเลย
เออ ปาทุ ตั้งแต่มานี่ยังไม่เคยเห็นน้องเราไปเอาน้ำอยู่หันเทื่อว่าจักอะ
เออยังไม่เห็นเกี่ยวถ่ายแล้วปลาถ่ายแน่ ถ่ายก่อนถ่ายก่อน ไปน้ำแน่ถ่ายก่อน
เออน้องใหญ่เด้อบ่จิต
เออเราผัวเราบูมีอยู่แถวนี้ขนาดเพื่อนพี่น้องเราไปยังบ่มีอ่ะนะ
น้ำสร้างบาดาลยังบ่มีบ่
สร้างบาดาลเนาะ จะว่ารุดทำมันเจ้านี่ได้บ่จะว่า
เออ ได้เขตนี่
ได้เนาะกินเนาะมันเป็นดินก็คือหน้าเฮานี่เนาะ
ได้ได้ แม่เป็นดินดานด้วยบ่ ได้ ทางนี้เป็นดินพระลานอยู่แล้วได้ ใครอยู่มันใสอยู่เนาะน่ะใสอยู่
เอาไปเอาน้ำนองมึงมาเข้า
เออ น้ำใสน้ำอาบน้ำยังอยู่นี่
น้ำใช้น้ำอาบแน่บาท
ดีได้บ่กินอยู่นี่พี่น้องเนาะ
กินนี่จ้ะ
ถ้าถามเนาะเด้อแต่ก่อนนะนะ
โอ้
แต่ก่อนยังบ่มีคนมา อ่าหาหรือว่ายังบ่มีผู้ใหญ่เพิ่นซื้อน้ำซื้อในแบบนี้ให้ เออดูไป
ยังไปเอาไข่เท่น่ะ
โอ้
ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
หมาก็ลงอ่ะ
ไปน้ำนี่ไปน้ำนี่
บ่หมาเนาะ
โอ้บนโซนอาบนี่บ่ตาบ่ที่เชื่อว่าเขาจะต้องอาบอยู่นี่โทษนี่เนาะ
เนาะ
ถ่ายก่อนถ่ายก่อนน่ะ
เอาเต็มโลกก็ได้หามเอา ได้บ่ อืม
ได้ป่ะ ฮะได้ป่ะเลยเนี่ย ได้ป่ะฮะ น้อยแค่นี้เอาเต็มอีกวะนี่
เออเอาเต็มรถหามเอา หามซอยแล้วฮะ
บ่บ่บ่เต็มอีกบ่
เอาพอได้มาเขาเนาะ
บ่ได้มาเข้า โอ้อาบที่นี่
มาน้ำกินได้จ้ะ
น้ำกินเลย เป็นไง ขุดบ่
คุณคุณเป็นทางไว้บ่
บ่ได้ขุดบ่ เอาไปกินกินรถนี่
โอ้
กินให้น้ำกินเลย
อยู่พุ่นแล้วอ่ะอยู่อยู่บนเทิง
โอ้
ยันขุดเป็นขุมคือบ้านเฮากินแล้วขุดเป็นฉางแล้ว
คุณน้ำสั่งมาจากเนาะ
เออหรือหรือว่าหรือว่ากินน้ำนองบ่เนาะ
คุณน้ำนองเลย
เออขุดขุดน้ำสางบ่
คุณเอา เอา
เอา เป็นไรฉันเป็นตะลุกบ่
พอแล้ว
ชื่อทานกันบ่อยากเข้าใจไปได้นะนี่
เออ
ยันขุดช่างหาแล้ว
คุณสั่งแน่เนาะ
<laughs> เดี๋ยวก็ว่าอยู่เอาเอาลามมานำบัดนี้ว่าอยู่
เนาะ
ว่าแบบทางบ้านพะลุง่าย
ก็แบบภาษาบ้านด้วยเนาะ
อืม
ไม่น่าจะเอาสามีนามานำสิจังเลย
<laughs> อ่ะไม่ยังระบาดนี่ก็ได้
เดี๋ยวจะไปถามผู้ใหญ่เพิ่นจัง
น้องๆไปใช้เบิดซะ
ไปเพิ่นน้องจะ
ไปรีด
น้ำอาบโอ้น้ำน้ำมาเข่าเนาะ มาตลอดบ่ล่ะ โอ้
เอานี่เนาะเบิ่งเด้อเล็กกระปูเด้อมั่งเฮือนใหม่นี่
อืม
บัดพ่อน่ะไปน้ำแม่ใช่บ่ เพิ่นไปใช้เมื่อบ้านบ่ เออพอเมื่อบ้าน
เอาเมื่อน้ำแม่เจ้า ตัวไปง้อเมียอีกแล้วบ่ว่ะ
อ่า
นะ
น่ะสบู่ใช่ไหมเก็บไว้แน่สไลด์นี่
ไปเก็บไปแล้ว
เออ ให้บ่จิตจัดการให้ตัวเข้าฮะ
สิบ่
เออ
โอ้
ใส่ล่างใหม่แน่
อันนำในหนองด้วยเนาะ
น้ำอาบก็อยู่หันแม่นบ่น้ำ อืมมาแล้วนะไปเพื่อมแห้งเด้อ เดี๋ยวรุดก็ได้
ฮุบน้ำขี้ดินเบิดนี่บ่
บ่ได้อยู่ประมาณถ้วยหนึ่งแล้วโอเค
ต้องได้ล้างไหมเด้อบ่ตาแม่นบ่
เออล่ะพอพอพอทางก่อนหน่อยน้ำสิพอพอ
อืม
เนาะเดี๋ยวขวบอ้าแล้ว
อืม เนาะ
น้อยหัวแย่ๆได้บ่
อืม
หนึ่งหนึ่งเข่ามือหนึ่งจักเทื่อครับ ฮะ
โอ้
มือ มือจักเทื่อ หรือว่าหนึ่งตอนเช้าแล้วตอนแรงเลยบ่ เออญาติว่ามันหน่อยคนแต่ก็บ่น้อยเด้อน้องๆเพิ่นเนาะสี่คนห้าคนทั้งพอ
จะหนึ่งเป็นบ่หนึ่งเขา เป็น
เออพอดีแล้วสามสี่โมงนี่ มันเข้าแล้วสามสี่โมงเออได้แล้วพอมันในแล้ว
เพราะ
นี่แต่ชีดินชื่อดอก
เท่ากิน เท่ากิมชื่อนะ เห็นไหมวะ
ข้าวกิบ
เท่ากิม
น้องๆน้องๆไปลิ้นแล้ววะ เมื่อวานนี่บ่จิตก็บ่ได้มาบ่นี่
บ่ได้มาเมื่อวาน
เออเราก็เห็นแล้วไวอยู่แต่ว่าสังกะสีนี่บ่แสนซื้อมาให้ใหม่บ่นี่
สังกะสีแล้วเอ่อมีผู้ใหญ่เพิ่นเอาเงินให้แน่ เราไปซื้อเอง
เออ เออเออเออ
อ่าเราไปซื้อเองนี่ ก็เลย มีบนส้นนี่
อ่า
ใครกลัวอยู่เฮือนเด้เนาะใครกลัวอยู่พุ่มกินนี่เด้
เออ อยู่หันมันเป็นตาย้านบัดยามลมยามหยังมา
คักบ่แบบนี้
ฮะ
คักอยู่บ่
คัก
คักอยู่ ใครกลัวอยู่บนสูงๆเนาะ
เออ
อยู่บนสูงๆญาติเนาะพี่น้องเด้อ
เออเออ อืม
คักอยู่เนาะ
เอ้ามันตมันมันแน่นหนาแน่
อืมใครกลัว
มื้อนี้มีไผได้แล้วมาหา หึ อ่า
มีมีคนมาหาได้ไหม หลายบ่
เออ
หลายคน
แต่ว่าเห็นเบาแชนเอ็ดคลิปเมื่อวานนี่คือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ได้เฮือนน้องเรา คือว่าสิบ่มีแล้วได้อันเสาสองเสามาเพิ่มนะ
เพราะว่าคือว่างบเนาะแม่นบ่
เออ
อ่า
เอาเนาะตามที่เบาแซนเว้าในคลิปมันก็เสาก็บ่ทันมีเนาะแต่ว่าไล่ให้ฟังอะนะ
แผนแผน
เออ
แผนการ
เออแผนชื่อเสาก็บ่มีเอาไม้โซล่าก็บ่มีสังกะสีนี่มีแล้วผู้รับเนาะบ่แสนเว้าเนาะ
ผู้หับมีแล้วสังกะสีเนาะ
อ่าแต่ว่าเงินนี่ฝากมาหรือบ่หรือใดก็บ่จักแต่ว่าได้ยินบ่แสนเว้านะ
โอ้น่าสิได้อยู่ดอก
อืม
เด้อสังกะสีน่ะมีแล้วแต่ว่าไม่เสล่า
อ่า ไม้โซล่าบ่มี
ค่าสร้าง
อ่า ก็
ค่าสร้างอีกสามหมื่น
อ่าก็อุปกรณ์หยังอีกบาดนี่สินะ
ยังหลายอยู่เนาะ
ยังขาดงบหลายบาด
ก็เลยตัดออกกันนาเสานะ
แม่น แม่น
ถ้าหากว่ามีอันน่ะงบสมทบก็สิเติม
โดยโดย
มันก็สุดแล้วแต่ทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ
โดยโดย
ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยส่ำนั้น
แต่ว่าอันนี้บาวต้าก็บ่จักได้แต่ว่าเห็น เอฟ ซี เม่นในช่องบาวต้าเนี่ยเพิ่นว่าทางบ่าวลาวพาเพิ่นก็คือว่า มีอยู่ได้ อ่างบนะ
บ่
เออ แต่ แม่นลีบ่แม่นลีบ่ต้าก็บ่จักเห็นเพิ่นมิ่นว่าคือได้ยินว่าทางบ่าวลาวพาเพิ่นก็มีอยู่ว่าซั่นนะ อ่าเพิ่นมาบอกบ่าวแสนนะบ่ว่าซั่นเพิ่น
จังว่าเด้อตัวนี้เด้อเนาะ
เออ นี่เพิ่นเห็นเฮานั่งเว้ากันมื้อนั้นเด้ อ่า โอ้ว่าเฮ็ดน้อยก็คือบ่น้อยได้อ่าบ่ต้าว่าห่วยหลักแสนแสนปลายนี่บ่อยู่เด้
เฮือนนี่เนาะ เออ
เอาไล่ค่าเครื่องค่าหยังนี่แต่ขนาดค่าช่างยัง สามหมื่น เลย
สามนี่เนาะ
อ่าบัดชื่อเครื่องชื่อหันนี่นี่โว้ย
ประมาณหลักแสนเนาะแสนหนึ่งซะ
เออ แม่นแม่นตีข้าวๆโลดพี่น้องเนาะอย่างน้อยแสนนึง
อ่า
บาทประตกประตูก็บ่ได้ถูกได้ด่ะ
แพง
อ่า
เนาะ
บัดนี้เข้าบานก็ราคาอื่น
อืม
ถ้าว่าเออจะคือว่าแล้วเม็ดเช็ดอยู่หั่นเนาะเม็ดเช็ดในสามหมื่น
แม่ เดี๋ยวว่าเอานี่บ่ซะเนาะ อยู่นี่แหละเนาะ
<laughs>
<laughs> เออว่าไปสั้นได้พี่น้องเอ้ยเนาะถามไทยแบบนี้แหละเรื่องชื่อเรื่องที่แบบอ่าเพื่อ
อ่า
เอฟ ซี เนาะอ่าผู้เพิ่นเบิ่ง
โดย
อ่า ปรึกษาไปนำกันว่าซั่นน่ะนะพี่น้องเอ้ย
ผู้ผู้หาผู้ชิบคืออ่าเว้าและพี่น้องเนาะผู้เล็กผู้น้อย อ่า ใครอยู่วะตะกี้ เมื่อคืนนี่คุดอยู่เลย กระท่อมมันว่าพอห้างลุงหาแล้วแล้วเลยบ่ว่า
อืม
บอกเห็นฝนตกหัวจะหัวเมื่อคืนนี่
ตกบ่ซะเมื่อคืน
โอ้ทางบ้านนายแห้งดิ
แต่ทางเพดงเพดานจะบ่ได้เป็นหยังแล้ววะ
เห็นบอกกาวติดลืมอยู่อันสกอตคอยติดไว้นะเจ้าพี่อยู่ลงเมื่อไหร่
เพดานห้องเลย โอ้ยเนาะ
<laughs> เอ้าอันนั้นมันเป็นแบบคล้ายๆคือปูนเนาะถ้ามันเปื่อยมันตกแค่เรื่อยก็
เออ
เล็กกับปูมันรุดกันเรียบร้อยแล้ว
อืมอืมอืมแม่นอยู่
อยู่น้ำกาวแล้ว ยามันดอกเฮือนเฮานะเฮ็ดได้ใช่
อยู่เว้าได้เนาะอ่า เออจะได้มินี่แหล้วเนาะลูกสาวได้บ่ผู้เพิ่นเด่นยังบ่ทันหันเนาะ
<laughs> เดี๋ยว ก็คือ คิดอยู่แหละคิดอยู่พี่น้องเนาะปบเอาและเฮ็ดได้ซะ
เออ
อ่ายังกำลังเฮายังบ่มีเด้กำลังเฮายังบ่บ่พอสิได้
อืม
ซ่อมได้แซมได้แปลงใหม่พี่น้องเนาะ อ่า
สู้ๆสู้ๆเนาะ
อืม
อ่านั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมามื้อนี้ก็บ่พอ อ่าทั้งผู้เป็นพ่อเพิ่นไปแต่เช้าได้ครับฮะ เพิ่นเพิ่นเมื่อประมาณจักโมง แต่เช้าแต่เฮิงได้เมื่อน่ะ เฮิงเติบแล้ว โอ้
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเว้าว่าเพิ่นไปได้เพิ่นบอกเจ้าอยู่บ่บอกโทรเมื่อบ้านนะ
เพิ่นไปหาแม่ไปจักฮะ
หื ย่านอยู่ดื้อ
เออ
เนาะ
เมื่อไปง้อแม่อีกจะบ่ว่าซั่นได้เนาะ เอฟ ซี เพิ่นสิว่าเด้
แสดงว่าบ่ไกลปานใดบ่
เพิ่นว่าไกลดิไกลบ่บ้านแม่เจ้า ไกลเนาะ
เอ้าแต่ว่า ถ้าว่ายังบ่ทันฮอดบ้านน้องเตี้ยก็แสดงว่าก็ยังบ่อันนี้ปานใด
นั่นน่ะมันทางมันนั่นแหละ
เออเออเนาะได้ยินบ่พรว่ายามนี้ขนาดรถใหญ่ยังเข้าไปบ่ได้แม่นบ่
แม่
เออ
มันทางบ่ได้จุกจิก
ฮะ
เออ
ทางงามขี้ไล่ก็เบิ่งรถบ่ต้ารถพี่น้องเนาะเออคือลืดอยู่น่ะ
เยอะเนาะ
เออ
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
<laughs> คอยตูดมากทึก
คุณแม่ย่า ไปหาแม่ย่าอีกเป็นหยังวะ
ไปไปบ่ ไปเนาะ
เบิ่งดู
อ่า
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเนาะ
ไปล่ะไปนำกันแล้วนะไป อือ
เออแล้วใจกล้องอีกบ่มียานี่เนาะ
อ่า ไปถามมาก่อนแหละ จะกินแล้วข้าวน้ำ
ไปทางไหนเบิดเนาะแม่เนาะ
ยังอยู่ยังไม่ได้กินข้าวอยู่ โอ้ยบ่าวซื้อขนมมาต้อนอยู่เบิ้ง เบิ้งบ่าวจะเอาขนมมา โอ้ยเนาะ เบิ่งแน่พี่น้องเนาะคือลืดอยู่ ตูนบันไดหัวคิดหัวควาย เออ อืมเขาโขกพี่น้องเอ้ยพี่น้องก่อน เออ ยังไม่ได้กินข้าวอยู่เจ้าเนาะ โอ้ยอ่ะนบมือเออ น้องคิมว่าซั่น อืม อ่า บัดบัดน้องเจ้าน้องคิมแล้วก็น้องหยังอีกก็เพิ่นว่ามื้อน่ะชื่อชื่อชื่อหยังแน่เอาเอาลองเว้ามาเบิ่งก็คนอยู่
ชื่อพินชื่อมีนา
อ่า
มีนาแล้ว ชื่อฮอน
อ่า น้องพิน อันนี้น้องคิมน้องพินน้องมีนาน้องพรบ่
มา
น้องฮอน ฮะน้องนอน
บ่
น้องหยังผู้น้อยนะ
น้องฮอน
น้องฮอน
โดย
เออน้องคิมน้องพิน น้องมีนาน้องฮอนเนาะเออ บัดบัดผู้เมื่อละแม่นะชื่อหยัง
ชื่อตุลา
ตุลาโอ้ ตุลาพี่น้องเนาะ อืม อ่าสรุป อ่ายังหาฮีดยังหางัวบ่ได้เนาะ อ่าแม่ก็เลยบ่ได้มาพี่น้องเลย
โดย
อ่าเฮ็ดจังไดเด้ซั่นเนาะอืม ถูกทางนะ เมารถ <laughs> ไปไปหา ไปตู้จะไปเนาะเออ เมารถไป โอ้หัวบันไดเพิ่น พากันสุกลงเมื่อวานนี่แหละพี่น้องเนาะนี่ เดี๋ยวเราก่อไว้ใส่เล็กพี่น้องเอ้ยนี่ เราก่อไว้ใส่เล็กเราก่อไปเฉย โอ้ทับนี่กับบอทับนี่กับบอน้อยได้พี่น้องเนาะเห็ดเฮือนแบบ ทรงกระเทิบทรงกรุ๊ปเอาธรรมดาเฮานี่นะทับนี่ก็ตามที่อยู่แล้วพี่น้องเนาะเอาก็ นี่แหละเพราะว่าตามที่ผู้ใหญ่เพิ่นนี่แหละบัดกระเบื้องแล้วอีกนี่ กระเบื้องของเจ้าบ่นี่ ฮะ ของไผจ้ะ ฮะ
พ่อมาให้
ของเพิ่นมาให้เออ กระเบื้องของเพิ่นมาให้เนาะเพิ่นปะ จมหยังมีตู้
จบได้จบเรื่อง
เออสบายดีเด้อ
มันจะตั้งกันกล้องเลยยามากล้องหนะ
<laughs> เป็นจังได
พอแห่งเชียตานี่ เบิ่งกับเบียค่ะ
มันสิเกี่ยวกันเนาะ
เออเพิ่นน่ะ
อืม
เราอัน ตาบ่ค่อยดี
ตามันบดีนะมันเจงเจงอยู่มันเจงบ่คักมันอยากเบิ่งน้ำค
อืม
<laughs>
นนะเดี๋ยวนี้นะ
เพิ่นเป็นแม่ย่าบ่
นี่ไง
มา
ฮะ
เป็นแม่ยาแม่บักเมีย
เนี่ย
แม่บักกิมนี่
พ่อบักกิม
เออบัดบัดเจ้าได้จ้ะ
อันนี้คือลูกชาย
น้องเล่านี่
เอาลูกสาว
น้องก็
ตัวนี้แหละตอนนั้นพ่อบักกิม
โอ
เออต่อจากพ่อบัก้กิม
เขาเก็บไป ห้าสิบสี่สิบแล้ว
อืมอืมอืม อืมอืม
นี่น้องน้องพ่อบักกิมตัวนี้
คอยก็ยังสามสิบปลายแล้วสามสิบเก้าเลย
เออ
ได้
เออเนาะแต่ว่าลูกไผ่ บ่ได้เว้านำเลยนอกจากนั้นมา
บ่นะบ่ได้ว่าวนำเลยนะขึ้นก็ขึ้นไปผู้เดียวบ่ได้บอกใครนะคนเราเท่าแก่ก็บ่ได้ฮู้
ไม่ได้เว้าเลยนะ
โอ้แบบนี้ต้องขึ้นไปได้เนาะต้องให้ผู้รักผู้ใหญ่ได้
เออ
เออ
ขึ้นไปมันจัง
แต่บัดลงมาว่าอยากได้งัวซะบ่เจ้าเว้า
โอ้ยจังคอนอยากได้งัวจังคอนอยากได้หมู
ให้ละเด้เฮาก่อน
เอาไปแล้วก็ส่งคืนอีก ส่งคืน
เออ
แม่นบ่
เออ
อ่าแสดงว่า
อ่า
เอาหัน
เว้าจังซั่นแสดงว่าคนบ่อยากมาแหละซะเนาะ
แล้วบ้านนี้มันหมดแล้วเงินนะเที่ยวไปเที่ยวมาก็ลงคืนกลับคืนไปกลับ
บ่อยากมา น่ะ
อือ
คืนมา
ผู้ใหญ่มาให้มา
หมายจำคน
นี่เนี่ย
มาให้มา
ย้อนผู้ใหญ่ทางเฮาบ่ได้ขึ้นไป
บ่ได้ขึ้นในบ่ได้บ่ได้อันนั้นบ่ได้หายเด้อจักสิขึ้นอะไรบ่ได้หายลูกไผ่เด้อ
อ่า
บ่ได้ให้ขึ้นไปนำเอา
เออ
บ่ได้ขึ้นแล้วมันก็บ่ถึ
บ่ได้เด้เนาะเฮาเฮาก็ต้องอันนั้น
<laughs>
กได้เฮ้ย
ได้เนาะอ่าแม่นแม่นแม่น
บัดตอนไปลูกไผก็บ่ได้บอกดิบ่ได้ไปนำบ่
แม่น <coughs> แม่น
ลูกไผ่ก็จักพิธีทางขึ้นมาคอยเมากินเบียร์อยู่บ้านใหญ่พุ่นโป้มือนั้น มือสงกรานต์ช้ำเนาะ
โอ้ไปมื้อสงกรานต์บ่
เออมันก็แต่งตัวลงมาที่พื้นโทษทาเขาเป็นน้ำแดง
อ่า
ว้า
หอมกุ้มแม่นบ่ตุ
ตัว
แล้วแต่ <laughs>
โอ้
บติดอก
บ่ขึ้นไปก็บ่ได้สั่งลาทั้งอนาผู้เป็น
เออ
เออนะบ่ได้ช่างเฮ็ดลา
ผู้เป็นย่าเนาะ ก็บ่ได้ให้บ่เจ้าบ่ได้ให้บ่
บ่
บ่นะ
เฮ้ยบ่ได้ให้ตามใจเด้อคอยเขาบ่ได้อยากหายคนเด้อ
ตามใจเขา
อืม
อยู่ไผอยู่มันติเรื่องที่ก็เนาะ
อยู่ใครอยู่มันนะ
บ่ได้ชูไฟอยู่มันมีสั่งก็ให้นะนี่เพียงเขาคอยนะนี่
อืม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 
มีสั่งก็ตั้งให้ดอกคอย
อ๋อ
อืม
อ่า
เขาอันเขาบ่ได้ชูให้ดอกเขามันลูกมันลายนะ
อืมอืมอืม อืม
ในเรื่องเสียหันเสียนี่ก็เสียไปเบิดแหละติ
บ่ติดอกเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกะ
ประเภทพวกอันฮีตของประเพณีก็ได้แม่นบ่
แม่นแล้ว หมดน้ำลายแต่น้ำเมียเพิ่นหันงัว
อืม
อืม
จะทะไดโตแล้ว
เอองัวก็เสียให้แหละ
หมดหมดอืม
บัดเมื่อเพิ่นเมื่อเองเนาะ
เมื่อเอก
เฮ้ย
เมื่อบ่ได้เว้ายังยังว่าผัวเพิ่นเป็นบ้าแล้วก็เมื่อ
ปกไก่เอ้ย
ว่าผัวเป็นบ้า
เป็นบ้าเฮ้ยพี่เฮ็ดแล้วว่า
เออผัวหันจักเพิ่นเป็นได้
พี่เฮ็ด
ใช้
ได้ไปเสี่ยง
เราคือดีๆอยู่
กี่ดีเดี๋ยวนี้กี่ดี
ดีเดี๋ยวนี้
โม
ตะกี้หันกลางคืนก็มันไม่ได้นอนแต่มันลุกดัง
ตะกี้หัน
เออ
ไผ่ได้
ลุก
ลุกดัง
เออ
ดังไพ่แล้ว
มันจมจะหน่อยมันติดอันนั้นเด็ดดอกไม้มันบูชาแล้วมันนบจักมันเป็นพี่
เมีย เมียเฮาว่าเป็นบ้าแล้วโป๊ะ
แล้วเราว่าผีเขาเราว่า
ช้าง
อื
เออ
พี่เข้าเขาว่า
ม
แล้วก็ไปเชียงในหันใน
พี่แน่นา
อืม
นี่แล้วก็ไป ครอบบอกแล้วก็เศร้า
อ่า
เออ
เศร้าแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
บัดผู้เป็นเมียน่ะคิดว่าผัวเป็นบ้าดันนี้เลย
นี่เลย
อ้าย
นั่นน่ะ
แทนแทนที่ปัวกันเนาะ
บ่ได้เบิ่งบ่ได้เบิ่งสถานการณ์มันแบบใดก็ผัวคอยแบบนี้บ่แม่นบ่มันเว้าเมียมันไม่ได้เว้า
แม่นๆเมียเราก็บ่ได้ว่ามีอีกเนาะ
มันแม่นว่ามันตบบ่แม่นว่ามันเย่บ่แม่น มันมันหยิกมันยักมันชุกมันชักบ่แม่นมันไม่ได้เฮ็ดเมียได้ดีขนาดมัน
อืม
โอ
เว้าเฮาจะมามาได้นอนกลางคืนหมดคืนกลางเว้นนะ
้
อืม
กลางเว้น ไปทางพุ่นไปทางพี่ไปเด็ดดอกไม้
เพราะว่าเรา
คอยจนคอยเหยียบคันมักแบ่งน่ะคอยหับคอยยันบำเทียม
เพราะ อ่า
หลังจากว่าหับปุ๊บหรือก็เศร้าปั๊บ
มันบ่ได้เช่า
หึงไปหึงไปก็เศร้าสองสามมือ
หึง
เออ
โอ้ข่อยว่าเป็นแบบนี้มั้ง
อืม ก็ปิ่นปัวกันนี่แหละเนาะเห็นได้ลูกเมียตอนมันเป็นได้ใช่ตอนนั้น
เออเลยนี่ปบเงาโอ้ยช้ำมามันเบามันไม่ได้เบานะได้หักมันยานปบก็ปบดอกปกติเราดอกเรายานไม่ไปกินปกติปบก็
อ๋อ
อืม
ปบ
พบกะมัน
เออแม่ยาก็นอนนั่นนี่ก็นอนนั่นอยู่ในแม่ยากว่านี่เล่นขึ้นไปพุ่นเนาะ
โอ
เล่น้ก็เล่นคอยคอยไปได้นะ
แม่ย่าเขาก็อยู่ใกล้ๆนี่เนาะ
เออก็อยู่นะนี่คือนอนนะนี่เป็นยัง
เออแม่นอยู่ได้ล่ะเนาะ
อืม
คันเว้าในนี้ก็
จักแม่นไทยเลยคอยบ่คอยบ่น้ำเนาะมันหลบก็หลบอยากหลบก็ตามใจมัน
เฮ้ยเนาะเอ้า
อย่าให้ลบเลยอย่าเป็นให้เป็นครอบครัวเฮือนชานลูกมันลายเลย
ซั่น นี่ก็ จะความสิว่าแล้ว
ลูกหลายเนาะ
เออห้าคน
อืมจักแลจักว่าบ่เทือนแล้วเราก็มีกำลังใจอยากมาอยู่จักแล
ลูกหันเรื่องอะ จักมาอยากก็เป็นอะไรเก้านานี่จักก็คือกัน
ถ้าว่าเรามานี่ก็ทางนี้ก็บ่ได้ว่าหยังเนาะแฮ่งดีใจเนาะ
ให้ดีใจหรือ
เออ
บ่ได้กินฮีดเพิ่นบ่บ่ได้ไหมเพิ่นบ่
บ่
บ
บ่ไหมเนาะ
เออ
่มา
ฮะ
ไม่นะ
คอยอยากดีนะอยากใหม่นะ
อืมอืมอืม
เออแต่ว่าความเป็นจริงนี่ผิดเนาะ
มาคอยก็คือกันมาคอยก็มี
ผิดเด้เนาะ
อืม
ความเป็นจริงนี่เราผิดดีๆเนาะ
อืมผิดแล้วจะ
เออเรานี่เพิ่น
เข้าหันลูกไผ่คอยหันได้ผิดมาคอยนี่ไม่ได้
ไปบ่
เออ
ผิดวาวอย่างหนึ่ง ไม่ได้ผิด
เออถ้าว่าไปบ่ลามาบ่ครอบก็ผิดคือเพิ่นว่าดีแหละ
มาคอยก็ เออ
แม่น
ผิดได้มาคอยก็มีหีดเอากู้เลยน้องลายเขาตินะ
แม่นแม่น
เอาโกยหมดบ้านหันพี่อันเดียว หันเป็นนี่คน
เอ
อื
ในบ้านหันเขา
อ
ม
โจมตีลูกมาคอยนี่
อืมอืมอืม
แต่ว่าเฮาย้อนบ่อยากให้ลูกเต้าเขาเจ้าปะกันเนาะเออย้อนอยากได้คนซะเฮาก็ได้เนาะ
มันใหญ่ปะกัน
แม่นแหละ
โอ้จะได้ได้
อืม
ฮึมอันนี้แล้วซั่น
ก็เลยมาก็มาเนาะมาช่วยกันเลี้ยงลูกคือผู้เป็นย่าก็ได้บ่ได้ตีบ่ได้ว่าลูกไผได้เนาะ
เออ โอ้ก็ บ่ได้บ่ได้ว่านะดุจังไดเฮ็ดบ่ดุก็อยู่ข่อยข่อยเบาๆข่อยเฮ็ด
อืม
อืม
เองเนาะ
เนี่ยมาเนาะ
ข่อยก็เฮ็ดคือกันดำนาข่อยก็ดำบ่ได้ปะ
อืม
พื้นข่อยก็ไปชีนช่อยลูกไม้ลูกไผ่หันยานลูกไผ่หันเมื่อยนะ
อืม
โอ้ยเนาะแม่ย่าเอ้
อืม
เพิ่นจอยก็
ยเนาะ
ง่าย
ออกโว้แม่ย่าตัวนี้ขนาดได้ใจดี
บาด บาดเราจมมาเจ้ายกเออ
<laughs> บัดเราจมเนาะ
บาดเราเว้า
บัดเราสิว่า
<laughs>
แม่นอยู่เด้อเนาะบ่ฉะนั้นความดีข่อยติ
หน่อยหน่อยเว้าไปเว้ามา
<laughs>
หมดขนาดความดีขอย
บ่เพื่อ เคยชักงดเอ่อเสื้อให้อ่ะลูกไผ่บ่แห้งเด้เนาะ
เอาโก
เออ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ยพังคอยฉบับท่าน
แม่นดีบ่จัก
บ่แม่นคอยบอกพื้นมันบ่ถ้วยก็มันบ่ล้างจังคอยขึ้น
เออ เอ
อ่
หันคอย
อ
าน
คอยล้างถ้วยคอยนี่ที่ยังคอยคอยขึ้นหันคอยล้าง
เออ อ่าเออ
เปลี่ยนผ้าปกมันคอยหยับเอาไว้อันนั้น
เออ
นี่ก็ชอบโอ้โหเขาว่าแม่ไปกินบ่เบิ่งบ่ได้ดอก
เออ อ่าว่าอยู่ได้ว่าอยู่
อาลีได้คอยล้างหาถ้วยลูกไผกินลูกคอยกินอันนี้ได้
อืม
หมดเท่านั้นแม่ย่า
พอกิน
อืม
เนาะ
แบบนั้นเดี๋ยว
เท่านั้นว่ะ
บ้านเมืองบ่ท้อคอยดอกคือในใจอ๋อ
อืม
จะไปก็ไปบ้านนี้คอยก็
<laughs> อ่า
คอยช่างนี่โตคอยแล้วคือหรือ
อืม
อืม
ว่าบาปบ่
จะว่าเราเครียดเจ้าไปอันน่ะล้างถ้วยไปซักเครื่องให้เราบ่จัก
น่ะ
คอยบ่ได้บอกเด้อคอยล้างคอยล้างปะนะฮะ
เออ
เออ
นี่คอยบอกพูดคอยสิบอกบ่
เออเออเอาเสื้อจะเลิกตัวแต่ว่าตอนนี้มันแดดเลย <laughs> มันแดดแง่มาแล้ว
ไปไปไปพุ่นน่ะไปนั่งพุ่นก่อน
อ่าอ่าอ่า
ไป
เดี๋ยวถ้า
เอาเอา
จ้ะ
เออ
เฮ้ยเนาะ
เด้อร้าน
ไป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 พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ เฮ้ย เฮ็ดได้ไดเราว่าลูกไผ่ไปก็ไปบ่บอกเราว่าห่วย
บ่บอกไปไปนั่งธรรมดานะ
ว่าเราจมมากับบุรุบบุรวยกันได้เนาะ
สั่งเนาะ
ไปแบบ
ไปไปบ่ลามาบ่ครอบ
ฮะพี่น้องเอ้ย จากสิว่าจังใดแล้วเนาะบาต้าก็ ในใจก็อยากให้เป็นครอบเป็นครัวคือละว่าแหละพี่น้องเนาะ มีแต่พังเบิ้งเนาะอ่าสรุป บั้นท้ายพู้นแหล้วเรื่องราวสิเป็นจังใดกันเนาะถ้าที่ตามรับชมในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเรื่องเฮือนเรื่องซ่านเล่านี่ก็ เปิดอ่าสมทบกันต่อไปเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็ยังบ่มีอ่างบเพียงพอเนาะมีแต่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ท่านใดอยากจะช่วยอ่าบ่าวต้าก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เนาะพี่น้องเนาะเอาท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย